เนาะ ผมก็ว่าเอาไม่เป็นไรผมก็ไม่อยากเรียน เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับอาจารย์หมอเขียวให้ พูดก็ได้คนที่ชวนผมคือคุณดร.จิรนันท์ทับเนียมตอนนั้นแกยังไม่ได้เป็นด็อกเตอร์หรอก แกก็เป็นเรียนป.โทกับผมนี่แหละ ก็บอกเชียร์ให้ผมเรียน ก็ไปเข้าที่ประชุมกลุ่มที่ดอยรายปลายฟ้าเชียงรายนี่แหละ ผมก็ลุ้นว่าจะไม่มีใครยกมือ <laughs> ยกมือกันหมดทุกคนว่าอาจารย์อำนวยเหมาะสมแล้วที่จะเรียนต่อป.เอกอ้าว แล้วก็ปฏิเสธไม่ลงเนาะเรียนก็เรียน ไอ้ที่ว่าเนี่ยที่ไม่อยากเรียนผลสุดท้ายณวันนี้เนาะผมก็ต้องขอบคุณที่ได้เรียนเนาะ ขอบคุณที่ได้เรียนเพราะอะไรเพราะผมก็อยากจะมาบอกตรงนี้ว่า ไอ้ที่เรียนเนี่ยมันผมได้สิ่งที่เอามาใช้ไม่ใช่เชิงวิชาการอะไรสักเท่าไหร่นะ ไม่ใช่วิชาการอะไรสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้คือ เราได้แง่คิดว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ดุยทำเนาะทำตามกระแสบ้างเอ้าถือว่าทำตามกระแสปลูกเกษตรผสมผสานฉันก็ผสมผสานด้วย มีผักพื้นบ้านอะไรฉันก็เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแต่เราลืมนึกถึงองค์ประกอบอื่นๆที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความสำเร็จไง จะยั่งยืนไหมจะอะไรไหม นึกถึงประเด็นต่างๆเราไม่ค่อยคิด แต่พอมาจบป.เอกปุ๊บจะทำถือว่าผมจะทำเกษตรต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมต้องย้อนหลังเฮ้ยฉันทำเกษตรผสมผสานมาตั้งนานแล้วเนาะ20 กว่าปีแล้วนะมันโอเคนะมันโอเคมากเลยเนาะเราเห็นโอเคไหม มีกินกับทุกอย่างใช่ไหม มีกินกับทุกอย่าง แต่ว่า เอ้ามีกินกับทุกอย่างทำไมคนทั่วประเทศ หรือแม้แต่ลูกชายเราทำไมเขาไม่สนใจทำต่อล่ะ เห็นไหม มันทำให้เราคิดต่อว่าเอ๊ะมันดีของดีทำไมไม่ทำต่อล่ะ ทำไมเขาถึงมุ่งไปทำเกษตร เคมีล่ะ เต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหม เต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ ของดีทำไมเขาไม่สนใจล่ะมันมีเหตุมีปัจจัยอะไรมีข้อด้อยอะไรอ่ะมันมีข้อด้อยอะไรทำให้เขาไม่อยากจะมาทำตามเราอันนี้ ผมก็เลย เริ่มมาได้ข้อคิดไง เริ่มมาได้ข้อคิด ฉะนั้นอ่ะประการแรกที่ผมไปญี่ปุ่นมีสวนมีวันวันหนึ่งน่ะ เขาก็พาไปลงสวนสตรอเบอรี่ ของเกษตรกรญี่ปุ่น เกษตรกรเขาก็ไม่ได้อายุน้อยหรอกก็น่าจะ70กว่านี่แหละ ผมก็สังเกตดูเอ๊ะทำไมคนญี่ปุ่นถึงทำอะไรทุกไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่ เขาเน้นเชิงคุณภาพเกือบทั้งนั้นเลย แม้แต่โรงเรือนอาคารของเขาเนี่ยโอ้โหใช้เหล็กแป๊บเหล็กอะไรอย่างหนายึดอย่างมั่นคง แทบจะไม่กระเทือนเลยอ่ะ แค่ลงสตรอเบอรี่นี่นะแล้วก็ปูอะไรอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำอย่างประณีตหมดเลย1 ไร่เขาได้ปีประมาณไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะ ไม่ต่ำกว่าล้านบาทตอนหนึ่งรอบนี่นะ แล้วก็เขาก็ขายตรงนั้นน่ะทำตรงนั้น ตรงหน้าฟาร์ม ที่อยู่ในแปลงนาเขาแบ่งที่นาส่วนเขามีที่นาสัก5 ไร่นี่เนาะเขาแบ่งมา1 ไร่ เอามาทำสวนสตรอเบอรี่อยู่ในโรงเรือนแล้วก็แบ่งพื้นที่อีก1 งานเอาไว้เป็นที่จอดรถบัสรถอะไรก็ตามแต่รถนักท่องเที่ยวอ่ะอยู่ตรงหน้านั่นแหละตรงหน้าที่โรงเรือนเขานั่นแหละ เขาก็ไม่ต้องหาตลาดที่ไหนเอาเก็บตัวเก็บคนละ1,500เข้าไป กินไม่จำกัด อิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่แบบคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ กินไม่จำกัดแต่ว่าจะซื้อก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม คือแง่คิดอันนี้ผมก็เลยได้แง่คิดเอามาปรับใช้กับที่นาของผมในปีนี้ ปกตินาของฮอมบุญนี่มีประมาณ19 ไร่19 ไร่แบ่งให้หลานทำประมาณสัก4 ไร่ ผมก็ทำประมาณสัก15 ไร่15 ไร่ในปีทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ย15 ไร่ได้120 กระสอบ กระสอบถุงปุ๋ยถุงน้ำตาลนี่นะ ประมาณ33 กิโลนี่แหละ มากไหม ถ้าใครที่เป็นชาวนาว่ามากไหม15 ไร่ไม่มากเนาะ น้อยนะ <laughs> น้อยมากๆเลยนะเพราะว่า อะไรเพราะว่าหนึ่งเรามีรถไถมันก็ทำง่ายใช่ไหม มีรถไถผมไถบึ้ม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  ไอ้ปลูกมันไม่ยาก ปลูกไม่ยาก แต่ว่าหลังปลูกอะเป็นยังไง15 ไร่กับคนจำนวนน้อยๆล่ะคนงานไม่ค่อยมีใช่ไหม ฉะนั้นอะโอ้โหแปลงนั่นก็หญ้าเยอะแปลงนี้ก็หญ้าเยอะแปลงนั้นก็ดูแลไม่ทั่วถึงผลสุดท้ายบางแปลงก็ไม่ได้เลย มีแต่หญ้ารวงข้าวก็แทบจะได้สักถุงปุ๋ยก็ไม่ได้บางแปลง ก็ได้แง่คิดไงว่าเฮ้ย เราไปทำเชิงปริมาณนำคุณภาพมันไม่ใช่แล้วเหนื่อยแรงเปล่า มันเหนื่อยแรงเปล่า ฉะนั้นในปีนี้ผมเลยลด พื้นที่ทำนาลง แบ่งให้น้องสาวทำไปเลยอีกประมาณสัก1/3ของที่ผมทำ เอาส่วน3 ส่วนใช่ไหม ให้น้องสาวทำไป1 ส่วนผมเหลือแค่2 ส่วน เอาแค่นี้พอละ เอาแค่นี้พอ ปรากฏว่า นี่แหละเราได้แง่คิดนี่แหละเฮ้ยต้องทำเชิงคุณภาพฉะนั้นผมจะตีเทือกหลายรอบเพื่อกำจัดเม็ดหญ้าหาสวิงมาช้อนเอาเม็ด ไปทิ้งไปอะไรต่างๆอ่ะ ใช้ความเพียรสูงมากแต่ว่ามันสนุกนะ ทำเชิงคุณภาพมันสนุกยิ่งเราตีเทือกไปแล้วเม็ดหญ้ามันก็จะลอย ลอยขึ้นมาผิวน้ำอ่ะ เราก็สนุกเข้าไปช้อน <laughs> ไม่มีใครทำเหมือนผมอ่ะ ใช้ความเพียรสูงมากไปช้อนแล้วก็เอาไปใส่บนคันนาแล้วก็ไม่ใช่ทำรอบเดียวนะ ทำประมาณ 4-5 รอบตีเทือกนา หลอกให้หญ้ามันขึ้นแล้วก็ไปตีเทือกให้ลูกหญ้ามันลอยอีก จนชาวบ้านเขาถึงว่านะโอ้โหลุงหนานเมื่อไหร่ลุงหนานจะได้ปลูกสักทีเนี่ยเมื่อไหร่ก็เห็น <laughs> แต่ขับรถไถวนแล้ววนอีก นี่แหละอันนี้คือประการที่แรกพอประการที่สองคือผมจะทำคันนาอย่างเนียบเลย ทุกคันเดินไม่ต้องกลัวล้มแต่ทุกปีนี่โอ้โหเดินนี่มันคันนามันก็จะแบนบ้างมันจะล้มบ้างคันนามันเล็ก น้ำมันล้นบ้างหนูกัดปูกัดบ้างคันนามันรั่วทำให้หญ้าขึ้น ที่นาญี่ปุ่นนี่นะนาเขาเทคอนกรีตทั้งหมดเลยคันนาเขาอะ ไปเมืองไหนก็ตามแต่คันนาเขาก็จะเทคอนกรีตประมาณเนี้ย คันนาเขาก็ไม่รั่ว หนูก็ไม่กัดใช่ไหมเขาก็ไม่ต้องตัดหญ้าบนคันนา เห็นไหมเขาทำประณีต เราไม่ได้มีทุนอย่างเขาแล้วก็ไม่เป็นไรฉันไม่ให้หนูกัดฉันก็เพิ่มความกว้างของคันนาเอาเนาะมันปั้นให้มัน ขนาดนี้เลยอย่างเงี้ย หนูก็กัดน้ำก็ไม่รั่ว พอเก็บผลผลิตปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ข้าวเติบโตโอ้โหปีนี้ ทุกแปลงงามเหมือนกันหมดเลย ฮะ ไม่ใช่ข้าว ผมนึงโอ้โหถ่ายรูปอวดไปตามเนี่ยตามไลน์ตามเฟซบุ๊กต่างๆเนี่ยข้าวเราเนี่ย ไม่แพ้จากข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะข้าวฮอมบุญน่ะที่เอามาสีให้พวกเรากินเนี่ย ไม่ต่างจากข้าวญี่ปุ่นไปแล้วคุณภาพของรวงข้าวอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่า ปริมาณผลผลิตเรายังสู้เขาไม่ได้ญี่ปุ่นนะประมาณสัก เกือบ2 ตัน ต่อไร่ นั่นน่ะประมาณนะแล้วของเขาผมฟังคลิปมันก่อน ของเขานี่ขายได้ ตันละประมาณ6,000 ถึง 70,000 บาท ใช่ คิดเป็นเงินไทย เมื่อปีนี้เขากิโลร่วม200อ่ะ <laughs> บ้านเราโลละไม่กี่บาท5 บาท 10 บาทเนาะ นั่นแหละมันต่างกันลิบลับ อันนี้แหละผมถึงว่า เกษตรกรเมืองไทยทำไปก็เหนื่อยแรงเปล่าผลสุดท้ายก็จนเท่าเก่าเหนื่อยแรงเปล่าจนเท่าเก่า ผมเลยต้องมาปฏิวัติอะไรหลายๆอย่างแต่ปีนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะ ทำนาจากที่ลด ลงเหลือ2 ส่วนใน 3ใช่ไหม ปรากฏว่าผมได้ข้าว150กระสอบ คิดดู ลดไป1 ส่วน ได้เพิ่มมาอีกตั้งเยอะเนาะ แทนที่มันจะได้ข้าวลดลงใช่ไหมแทนที่จะได้ข้าวลดลงแต่กลับได้ข้าวเพิ่ม นี่แหละมันถึงได้กลับได้ข้าวเพิ่ม ผมนึกขอบคุณในเรื่องของการเก็บรายละเอียดไงการเก็บรายละเอียดเราทำอะไรก็ตามแต่เราเก็บรายละเอียดประเด็นนี้นะมันน่าจะเป็นปัญหาทำให้ผลผลิตตกต่ำนะประเด็นนี้นะ น่าจะเป็นเหตุให้ ผลผลิตสูงอย่างเนี้ย ดังนั้นอ่ะนอกจากทำนาแล้วผมก็มานึกถึงเรื่องนี้แหละ เรื่องโคกพอเพียงที่อาจารย์หมอเขียวกำลังทำนี่แหละ อาจารย์หมอเขียวก็ทำในรูปแบบของอาจารย์หมอเขียวก็เป็นบริบทของลูกอาจารย์หมอเขียวมีลูกศิษย์เยอะเป็นร้อยใช่ไหมที่อยู่ปทุมธานีสวนสามอ่ะอาจารย์หมอเขียวก็จะทำในรูปแบบนี้ที่ว่าโคกพอเพียงเนี่ย ก็มีหญ้าตรงไหนก็ไม่ได้สนใจอาจารย์หมอเขียวซื้อที่ใหม่ตรงนั้นนะใกล้ๆปทุมธานีเป็นดินถมดินอะไรดินไม่ค่อยดีหรอก ก็มีหญ้าเท่าไหร่ก็ไปถาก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 เอาหญ้ามากองมากอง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 ไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นท่านก็ อะไรเนี่ย กองวัสดุให้สูงโดยที่ไม่ได้ทำแปลงเหมือนผมนะ ท่านไม่ได้ทำแปลงไม่ได้ก่ออิฐบล็อก แค่ทำจอมปลวกอ่ะเนาะใครที่มารุ่นก่อนๆก็จะเคยเจอนะ เอาหญ้ามากองสุมแล้วก็ พาลูกศิษย์ที่นั่นเขามีแมคโครเขามีเครื่องจักรกลใหญ่ มันก็ไม่ยากใช่ไหม ทำไมเราไปเลียนแบบกันไม่ได้หรอกเลียนแบบอาจารย์หมอเขียวไม่ได้อาจารย์หมอเขียวมีไม่รู้แมคโครไม่รู้กี่คันอ่ะทั้งคันเล็กคันใหญ่อ่ะ ไอเราแมคโครมีอะไรจอบ ฉะนั้นอ่ะถ้าให้ผมไปเลียนแบบอาจารย์หมอเขียวแค่กองเดียวผมก็ท้อละ ท้อไหม มันท้อนะโอ้กว่าจะขุดดินแล้วเอามากองแล้วก็เราคนเดียวได้ทีละบุ้งกีทีละคู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้อันนั้นเขาโอ้โห เอาแล้วไปโค ทัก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 กิ่งไหนมันใหญ่ก็ไม่โคสับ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  แล้วก็คนเป็นร้อยเอามาคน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 ใส่อย่างเงี้ย แต่หลักการมันอันเดียวกันแต่ว่าแต่ละพื้นที่เราเอาไปปรับใช้เอาใช่ไหม เอาไปปรับใช้เอา ของฮอมบุญอโศกก็เหมือนกันผมเนี่ยว่าแรงงานไม่มากแต่ว่าผมชอบใจว่า ผมสนุกมากเลยนะ โอ้ถ้าวันนี้ไม่มีอบรมนะวันนี้ผมอยู่แปลงนั่นแล้ว จริงๆมันสนุกเพราะว่าอะไรหลักการที่ว่านี่เนาะหนึ่งการเกษตรต่อไปเนาะหนึ่ง จะต้องง่าย ต้องให้มันง่ายโดยเฉพาะเราวัยอายุมากๆและเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่เก่งการจับจอบจับมีดจับเสียมไม่รู้เทคนิค ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าไม่มี ทักษะเนาะ ไม่ได้มีทักษะในการทำเกษตรเก่งอ่ะไม่เหมือนเกษตรกรชาวบ้านอ่ะ หนึ่งต้องง่ายนะทำเกษตรต่อไปต้องง่ายนะ สอง ต้องสวยงามด้วยนะ ผมถึงเอามาใหม่ไงปีนี้ผมต้องคิดมาใหม่ไอ้ที่ผ่านมานี่ผมให้ความสวยงามอาจจะสัก หมายว่าเอางานศิลปะใส่เข้าไปอ่ะในแปลงเกษตรนะอาจสัก 10-20% ไม่มากเท่าไหร่ มันก็ยังยากพอควรนะในการบางพื้นที่ ในการเอาเครื่องจักรเครื่องกลเข้าไปใช้ ก็ยังไม่เต็มที่ พื้นที่บางที่ ต้นไม้ก็แน่นบางที่ก็ต้นไม้ก็ห่าง การใช้พื้นที่ก็เลยไม่ใช้ประโยชน์เต็มที่ ดูดิไอ้ที่เนี่ยผมว่าโอ๊ยเราจะเอาอะไรไปปลูกเนี่ยเราปลูกเต็มไปหมดเรานึกไม่ออกนะผมว่า เอ๊ะเราจะไปปลูกอะไรเพิ่มใหม่ว่าตรงนั้นก็เต็มไปแล้วตรงนี้ก็เต็มไปแล้ว ตรงสวนกล้วยก็เต็มไปแล้ว เรานึกไม่ออกไง คือการจัดการทรัพยากรไม่เก่ง ดูแต่ว่าสวนกล้วยก็ควรจะสวนกล้วยแล้วก็ปลูกต้นไม้ผักหวาน บ้านตรงนี้ต้นหนึ่ง โน่นต้นหนึ่ง <laughs> ต้นหนึ่งมะนาวต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งมันกระจายกระจายไปอย่างนั้นอ่ะ ได้ความสวยงามถามว่า นี่แหละพอมานึกถึงความสวยงาม ผมก็เลยนึกถึงที่ผมเคยเล่าเมื่อวานเนาะว่า มีใครสักคนหนึ่งไหม พอเข้ามาเห็นสวนปุ๊บเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาถ่ายรูปนี่หน่อย มีไหม ไม่มี มันไม่ได้จูงใจ มีน้องคนหนึ่งมาอยู่กับผมประมาณเดือนหนึ่งนะ เขาว่าน้องจิ๊บ เป็นคู่แฝด อยากจะมาเรียนรู้เกษตรที่ตอนแรกมากับอาจารย์สุเมธ อาจารย์อยากมาเรียนรู้กับอาจารย์สุเมธ อาจารย์สุเมธเอ๊ะนึกไม่ออกจะไปปล่อยไว้ที่ไหนดี <laughs> ที่เขาเต็มใจจะให้อยู่1 เดือนอย่างเงี้ยหรือ2 เดือน3 เดือนอะไรก็ตามแต่ แวะมาเที่ยวหาผมที่ฮอมบุญอโศกเนี่ยแวะมาดูขอสวนของอาจารย์อำนวยหน่อย น้องที่อยู่กรุงเทพไปแหละ แวะไปแวะมา ขอฝากที่นี่เลยนะ เพราะว่าที่นี่มันองค์ประกอบมันได้ กับข้าวไม่ต้องซื้ออะไรสักอย่างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมีที่พักที่อะไรให้แล้วก็ผมก็เป็นคนที่เป็นจิตอาสาด้วยเนาะ ก็คงจะไม่มีปัญหาในการรับคนมาแบบให้อยู่ฟรีมั้งอย่างเงี้ย น้องคนนั้นเขาก็มีแนวคิดของเขานะ เขาอยากจะทำเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ พ่อเขาอยากจะช่วยพ่ออยากจะมีเลี้ยงเขาก็เป็นจิตอาสาของอาจารย์หมอเขียวเนี่ยอยากทำเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ เขาก็บอกว่า เขาก็มาช่วยผมงานตรงนั้นอ่ะผมอยากจะหนูอยากจะทำอย่างนั้นอ่ะทำเกษตรที่มันง่ายๆมันก็ถูกต้องนะ ถูกต้องตามข้อหนึ่งเนาะ ทำเกษตรที่มันง่ายๆที่หนูไม่ต้องไปจัดการอะไรสักอย่างหรือจัดการนิดน้อย เขาก็พูดอย่างนี้นะหนูจัดการน้อยๆผมหนูจะไม่จัดการง่ายๆมาก ผมก็ชี้ไปให้ดูเลย อย่างนี้ผมก็มีจัดการง่ายๆแทบจะไม่จัดการก็ไปชี้ไอ้ดงที่มันเป็นต้นก้านตรง แล้วก็มีหญ้าเต็มไปหมดเนาะ ถามว่าตรงเนี้ย ถูกต้องไหมตามที่หนูต้องการไหม ง่ายด้วยนะแล้วก็จัดการน้อยนะ ถามว่า แล้วอย่างหนูนะเข้าไปอยากจะเข้าไปเก็บไหม อยากจะเข้าไปพื้นที่ตรงนั้นอยากไปเก็บไหม หรือถ้าเป็นคนในเมือง ที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องผักพื้นบ้านอ่ะถ้าเข้าไปเก็บจะรู้ว่าต้นไหนกินได้ไหม ไม่รู้สักอย่าง แล้วก็ถามว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจูงใจที่จะให้ไปเก็บภาพเป็นที่ระลึกไหมอย่างเงี้ย เขาก็บอกเออใช่ใช่ <laughs> ใช่อาจารย์ใช่ใช่ ใช่ มันไม่มีแรงจูงใจที่จะไปทำ มันรก กลัวงูด้วยยิ่งเป็นผู้หญิงใช่ไหมถามว่าถ้าจะชวนแม่ที่กรุงเทพมาเที่ยว แม่อยากจะเข้าไปเก็บไหม อันนี้แหละมันเลยผมเลยนึกได้แง่ประเด็นอะไรหลายๆอย่างไงว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ถ้าทำเกษตรผสมผสานแบบง่ายๆแบบเมื่อก่อนมันไม่ใช่มันไม่ตอบโจทย์ มันอาจจะเป็นคนพอเพียงก็จริง มันก็ได้แค่คนพอเพียงคนเดียวเนาะ อย่างผมโอ้ยถ้าผมไม่คิดถึงคนอื่นไม่คิดถึงลูกถึงหลานไม่นึกถึงอะไรนะ แค่นี้ผมไม่ต้องไปทำอะไรละเหลือกินไม่รู้ ฮะ ตอนนี้เขากำลังจะไปเตรียมทำที่เพชรบุรี พื้นที่ของเขา เราก็ได้แนวคิดจากผมเนี่ยนะได้แนวคิดอะไรจากต่างๆนี่นะว่าเฮ้ยต่อไปอย่าไปคิดในแง่เดียวนะคิดถึงองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะ อย่างเงี้ย โอ้เดือนกว่ามั้งปลูกข้าวหนึ่งแปลงได้ข้าวด้วยน่ะ โอ้เขาได้ข้าวของเขาด้วยผมก็ยกพื้นที่แปลง แต่ว่า มีเวลาอยู่เนาะ เดี๋ยวทำนั้นไม่มากหรอกเพราะมีแปลงเรียบร้อยแล้ว ก็นี่นะหนึ่งได้ เดี๋ยวจะได้ไปคุยในโน้นด้วยหนึ่งสวยงามสองมีศิลปะเอาศิลปะใส่เข้าไปผมก็เลยทำเป็นอิฐบล็อกไง อิฐบล็อกพอทำอิฐบล็อกปุ๊บอย่างที่บอกเมื่อวานนะพอทำอิฐบล็อกปุ๊บ เฮ้ยมันมีพื้นที่ที่เราจะทำได้อีกเยอะแยะมากมายมหาศาลเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกอีก2รายการอย่างเงี้ย2รายการเดี๋ยววันนี้นะจะไปปลูกผักหวานบ้านกับ ผักเสียงดา เดี๋ยวเราจะได้รู้เมื่อวานแค่บรรยายเฉยๆเราจะได้รู้ว่าไอ้ผักเชียงดาที่มันกระจายนี่ที่ต่างๆเนี่ยตกลงมันได้เก็บกินไหม ไม่ได้เก็บกินเลย วันนี้เราจะไปขุดแล้วให้มันมาอยู่ในเนี้ย โคกพอเพียงเนี่ยโคกพอเพียง ในแบบฉบับของฮอมบุญ แล้วต่อไปนี้นะถ้าสมมติว่าเราเริ่มทำปีนี้วันนี้นะ ปีหน้าเราลองมาเที่ยวที่ฮอมบุญ เราจะได้เห็นความก้าวหน้าว่า เฮ้ยแปลงนี้แปลงผักชนิดนี้ เมื่อวานผมก็เล็งแล้วว่าจะไปทำแปลงผักกูดที่ซ้ำน้ำแมลงเมื่อวานเย็นนี้นะ ว่าจะชวนช่างมาทำแปลงโอ้วันนี้ไม่สะดวกเอาตรงนั้นก่อนดีกว่าเอาตรงนั้นก่อนดีกว่าพี่น้องก็จะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยเกษตรมันง่ายจริงๆเว้ยหนึ่งง่ายสองสวยงามสาม ยั่งยืน ยั่งยืนด้วยนะ นี่แหละสี่ พอกินพอแจกพอขาย ผมว่าขายได้ในวันข้างหน้าเนี่ยผมว่าผมจะไม่ทำแค่แปลงเดียวอย่างผักหวานบ้านผมจะไม่ทำแค่แปลงเดียวผมมีพื้นที่ว่างตรงไหนตามขอบทางผมก็จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆวันละบล็อกสองบล็อกอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม เอาประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวหลักการนี่ก็ไปคุยตรงนั้นต่อด้วยก็อย่างที่เห็นนี่แหละ เนี่ยโคกพอเพียงในแบบฉบับของฮอมบุญในเบื้องต้นคือ เดี๋ยวเราไปที่สวนลำไยตรงนี้ ผมเอารถเข็นมาละ ผมเอารถเข็นมาแล้วก็เรามีรถพ่วงนี่คันแล้วก็มีกระสอบถุงปุ๋ยน่ะ เราจะไปเก็บกิ่งไม้อะไรต่างๆที่มันอยู่ตามใต้ต้นลำไยอ่ะ เพื่อเอามาเป็นอะไร เพื่อเอามาเป็น เนี่ยเป็นเศษกิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปใส่ในแปลง ใส่เพื่ออะไรเพื่อว่าเราไม่ต้องไปขนดินใส่ให้เต็มแปลงมันเหนื่อยใช่ไหม โอ้ยถ้าให้ผมขนดินเนี่ยจริงๆผมขนไม่มากไม่ยากหรอกผมก็ใช้รถไถผมไปขนดินแปลงเกษตรอินทรีย์ของผมโน่นอีกแปลงนึงน่ะ 7-8 ไร่เขาเอา กากใบยาสูบขนมาให้ปีแล้วประมาณ 40-50 คันรถ10 ล้อน่ะ เป็นปุ๋ยมหาศาลเลย แต่ว่า ถ้าทำแบบอาจารย์หมอเขียวก็ไม่ยากเพราะว่ามันทำให้สนุกสนุกยังไง เราไปเจอกิ่งไม้หักไม้ผุไม้อะไรที่ไหนในสวนเราเก็บหมดเลย เก็บเพื่อเอาไปใส่ในแปลงไงใช่ไหม เก็บไปใส่ในแปลงแล้วก็ถมเกือบที่เราเห็นเมื่อวานถมเกือบเต็มแปลง แล้วก็เอาดินไปแปะหน้านิดเดียว แล้วก็ปลูก เห็นไหมมันก็ทำให้เราเบาแรง ต่อไปมันผุเราก็ค่อยเติม ไปเดินไปตรงไหนแล้วก็เติมไปเรื่อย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  นี่ก็ได้ทั้งความยั่งยืนด้วยใช่ไหม ได้ความยั่งยืนได้ความสะดวกสบายแล้วก็สวนเราเราก็ดูสะอาดสะอ้าน จัดการ5 สอในสวนของเราด้วยอย่างเงี้ย ฉะนั้นไหนตรงนี้เราก็ช่วยกันเก็บกิ่งไม้ใส่กระสอบใส่รถเข็นแล้วก็ไปที่แปลงเมื่อวานเนาะบ้านที่กำลังสร้างนั่นนะ เนาะเอาไปเลยเราไปคุยในน้นต่อ